สาธุ ข้าแต่หลวงพ่อใหญ่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดตานี้ ข้าน้อยบักเดช ขอสาบานต่อหน้าหลวงพ่อใหญ่ว่า ข้าน้อยสิฮักเดียวใจเดียว ขอซื่อสัตย์ต่อมุกดาผู้เป็นคนที่ข้าน้อยฮักที่สุด บ่ปันใจไปหาหญิงอื่น
ข้าน้อยก็คือกัน ข้าน้อยขอสาบานต่อหน้าหลวงพ่อว่า ข้าน้อยสิเป็นคนดี ตั้งใจทำมาหากิน อยู่กับเหย้า เฝ้ากับเฮือน บ่สนใจผู้บ่าวอื่น แล้วก็สิบ่นอกใจสามี คันว่าข้าน้อยผิดคำสาบาน ขอให้ข้าน้อยมีอันเป็นไป เฮ็ดหยังก็มีแต่อุปสรรคขัดขวาง เด้อค่ะหลวงพ่อ สาธุ
มุกดา อ้ายได้ยินคำสาบานจากปากเจ้าแล้ว ข้อยสำบายใจแหน่
อ้ายเดช หลวงพ่อใหญ่วัดตานี่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์แท้ๆ ผู้ใดมาขออะหยังก็ได้เบิด ว่าแต่ว่าอ้ายแต่งงานกับข้อยแล้ว อย่านอกใจข้อยไปหาผู้สาวอื่นนะ
จ้า อ้ายสัญญา
โอ้ย ปีนี้มันเป็นอีหยังน้อ ฝนฟ้ากะแล้ง ปลูกหญ้ายาก็ตาย ปลูกหอมปลูกกระเทียมก็บ่มีน้ำหด โอ้ย เบื่อเบื่อเบื่ออีหลี
เบื่อก็ต้องทน เฮามีนามีไฮ่ เฮาก็ต้องเฮ็ดไปหั้นนะ คันว่าบ่เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแล้ว เฮาสิเอาหยังกิน
เจ้าก็มีแต่เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา เวียกเดียวแนวเดียวอยู่นี่นะ ข้อยนี่เบื่ออีตายอยู่แล้ว ออกไปนาไปไฮ่จนว่าฝ้าขึ้นผิวเสียเบิดแล้วเนี่ย เห็นบ่ ครีมอิหยังก็บ่มีทาเลย
มุก คันเจ้าบ่อยากไปไฮ่ไปนา ข้อยไปผู้เดียวก็ได้ อยู่บ้านเบิ่งลูกเด้อ ฟ้าก็ได้บ่ต้องขึ้น พักผ่อนซะมุกเอ้ย
พักผ่อนอยู่บ้าน เจ้าจั่งหาคึดออกติ ฝ้าจนนะขึ้นหน้าบ่มีม่องขาวอยู่แล้วข้อยนะ ตอนตะกี้เจ้าคือบ่ปาก คือบ่ว่าให้ข้อยอยู่บ้านนะ บัดฝ้าขึ้นหน้าจนแล่เบิดแล้ว จั่งหามาเว้า โอ้ย เบื่อ
เอา
ข้อยสิไปเป็นนักฮ้อง
<laughs> แม่ แม่จ๋าแม่อย่าไป หนูอยู่กับไผหนูคิดฮอดแม่คันว่าเจ้าไปแล้วหนูอีนอนกับผู้ใดแม่อย่าไป
ก็นอนกับพ่อโตหั่นน่ะ โอ้ รำคาญแท้ๆ อีนี่
ผู้ชายมากมายทำไมไม่มองอุตส่าห์ตีตราจองยังจะจ้องมาเอา ของดีๆมีหรือจะให้ใครเสียทองไม่หมายเสียใจเสียแฟนอย่าข้ามแดนกันตี คนเนี้ยของหนูคนเนี้ยของ หนู
เจ้าคือมุกแม่นบ่
แม่ อีแม่ อีแม่ค่อย อีแม่
เจ้าเป็นไผเอ้ย สูเป็นใคร ฉันไม่รู้จัก
กะไอเดชเนี่ย โอ้มุกอีหลีไอจำเสียงได้แล้วละ เจ้าคือผู้งามแท้ฮ้องเพลงกระมวลเก่งแท้เมียค่อยเนี่ยเอาไอเอาผักกูดน้ำกระทอนมาฝาก อันนี้ขี้ปูเด้อ อันนี้ฝักมงไม่อ่อนจัง ต้มจืดกระแซบ ลวกจิ้มแจ่วแห้งแซบแห้งหลาย
นี่ออกไปให้พ้นนะ เนื้อตัวสกปรกอย่ามาซูนตัวค่อยเอ้ยอย่ามาถืกตัวฉัน อย่ามาถูกตัวฉันนะ
เฮ้ย นี่มันอะไรกัน ไอ้สกปรกคนนี้เป็นใครรปภ.รปภ.อยู่ที่ไหน ปล่อยให้บ้านนอกนี่เข้ามาได้ยังไง
สวัสดีครับเสียผมชื่อเดชครับผมมาตามหาเมียผมครับ
ไหนไอ้บ้านนอกเมียมึงอะคนไหน
กนักฮ้องผู้งามนี่แหละครับอันเมียผมนะ
ว้ายตายแล้วเสียขาเบิ่งไอ้บ้านนอกนี่สิคะมันมาขี้ตั๋วน้องเอ้ยมันมาตู่ว่าน้องเป็นเมียมันเสียต้องจัดการให้น้องนะคะไม่งั้นน้องไม่ยอม
แม่ แม่มุก เป็นอย่างคือจังมาวอจังสี เจ้าจำลูกบ่ได้ตีแม่
เฮ้ยรปภ.ยืนเซ่ออยู่ทำไมล่ะวะกระทืบไอ้บ้านนอกนี่เดี๋ยวนี้
อย่าเฮ็ดพ่อหนู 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 เจ็บมองไหนพ่อ อย่าเฮ็ดพ่อหนู อย่าเฮ็ดพ่อหนู
นี่มันอะไรกันไข่มุก ไหนเธอบอกว่าเธอไม่เคยมีลูกมีผัวไงล่ะแล้วนี่อะไร นางเด็กคนนี้เป็นลูกของเธอใช่ไหม แล้วไอ้บ้านนอกนั่นล่ะเป็นผัวเก่าของเธอจริงหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะเสียขามุกถูกใส่ร้ายค่ะไอ้บ้านนอกนั่นน่ะมันเห็นว่ามุกมีชื่อเสียงมันก็เลยอยากกลั่นแกล้งมุก
แล้วจดหมายที่ไอ้บ้านนอกนี่มันเอามานี่ล่ะลายมือใครของเธอใช่ไหม
ไม่จริงนะคะจดหมายอะไร มุกไม่รู้เรื่องเด็กนั่นมันใส่ความมุกไม่เคยแต่งงานมาก่อนจริงๆค่ะเสียมุกรักเสียคนเดียวนะคะ
หยุดออดอ้อนได้แล้วนางมุก
ฮะ ชดช้อย เธอมาได้ยังไงเนี่ย มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด
น้อยแน่เฮีย ขยายกิจการธุรกิจคาเฟ่เชอะที่แท้ก็มาเอาอีนางนักร้องนี่มาเป็นเมียน้อย
อีแก่นี่เป็นใครคะเสีย ดูสิแก่ แก่เท่าแล้วมาสถานที่อย่างนี้ทำไมยะไปสวดมนต์อยู่ที่บ้านนั่น
ว้ายตายแล้วพูดจาสามหาวอีนี่วอนโดนตบซะแล้วไหมล่ะ
ไม่ล่ะ
ไอเฮียเรื่องนี้ต้องเคลียร์นะฉันไม่ยอมจริงๆด้วย
ไม่ยอมก็ไม่ยอมสิวะเสี่ยวิโรจน์น่ะผัวฉันคนเดียวอย่าเขาไม่ตาต่ำไปรักคนแก่ๆอย่างหล่อนหรอกรู้ไว้ด้วย
เอาละเอาละเลิกทะเลาะกันเสียทีฉันอายเขาจะแย่อยู่แล้ว
นี่มันเป็นใครล่ะคะเสี่ย
มุกผู้หญิงคนนี้คือเมียผมเธอหยุดก้าวร้าวกับเมียผมได้แล้ว
นี่มันอะไรกันคะเสี่ยมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงไหนเสี่ยบอกมุกว่าเสี่ยไม่เคยมีเมียเสี่ยจะรักมุกคนเดียวแล้ว
ไง ฉันเนี่ย เมียตกเมียแต่งไม่ใช่อีนางเมียน้อยไม่ใช่อีนางนักร้องมันนอกอย่างหล่อนไอเฮียถ้าลือไม่จัดการกับนางนักร้องคนนี้ภายในคืนนี้นะเราจะได้เห็นดีกัน
ใจเย็นๆน่าชดช้อยหุนหันพลันแล่นไปได้ นี่มุก เธอนี่มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เธอมายังไงก็กลับไปอย่างนั้นเลยไป ฉันไล่เธอออก เอา นี่เงินที่ค้างอยู่ไปซะ
โอ๊ยตายแล้ว ให้อะไรตั้งเยอะแยะอ้าวเอาไป200ก็พอโทษฐานลืมตัว สารแนมาแบ่งเป็นเจ้าของธุรกิจคาเฟ่ ชะ อีโถเอ้ยอีบ้านนอกไป
เสียคะ
เรากลับกันได้แล้วชดช้อยไปกันเถอะ
ค่ะเสีย
เสียคะ
นับแต่ลูกได้ยังพ่อหูเรื่องเลี้ยงสา ความจดจำสำนึกระลึกคำจำได้ คือดังบันไดฟ้าผมลิขิตขีดปอง ลูกได้เกิดหุ่นทองสายใส่พ่อแม่มาความทุกข์ใต้ลุ่มฟ้าย่อยยับอับปรางพ่อแม่หาหนทางห่างลูกหนีแต่ยังน้อย ชีวิตลูกก็เลยมาแค่น้อยไปคือเจียไปคือบาง ต่อมาผลบันถ่ายพ่อแม่เลยกินเน่งความหมักแพงดูแลพ่อแม่เลยหายจอยหอดบ่คอยได้เห็นหน้าตาเดียวเจ้าบ่ลำเจ้าบ่ลำ นี่แล้วแนวพ่อแม่บ่คำอาณาเพิ่นกะสัง ยามเพิ่นได้กินศีลลูกนางเบิงไฟน้ำตาเด้อแม่เด้อ ยามเพิ่นได้กินปลาลูกนางนึ มน้ำลาย ย้อย หากินหอยกินกุ้งตามประสาพ่อได้ปนพ่อได้ปน โอ้ยชีวิตลูกคือจังนกกาเจ้าหน่อยได้งอยยังตะฟังน้อง อดสะเลี้ยงพวกน้องหาอยู่กินไป น้ำตาไหลยามนอนดอกใส่หมอนรินย้อย ไผกะคอยมื่นนาทั้งตายายปู่ย่าลุงและป้าอาณากะนายเน่ง ชีวิตลูกได้แต่โดนกันเก่งยามคนอื่นก็ทำผิดแม่เอ้ย
ไปอย่างอยู่เสื้อนักเรียนแค่โตเดียวซักซ้าอยู่หั่นนะแล้วถุงเท้ากิ๊กเดชอยู่ได้อีแวว
อยู่นี่จ้ะแม่อยู่นี่อยู่นี่จ้า
กระไซน้องได้เป็นอย่างละเนี่ย
จ้าแม่จ้าจ้า
อีแม่ก็ค่อยเด๋
เอาอีแววมึงคือบ่เอาเกอร์มาใส่ให้น้องล่ะ
โอ๊ยแม่หนูกลัวแล้วแม่อย่าทำหนูโอ๊ยหนูเจ็บ
กลัวตีกลัวตียานตีเนี่ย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 
แม่อย่าทำหนูแม่โอ๊ย
โอ้ย เป็นหยังกันเนาะเสียงเอะอะแต่สาวเลย
บ่มีหยังดอกจ้าไอเดดหนูพลอยให้ลูกแววเอาเกอร์มาให้น้องแค่นี้แหละบ่มีหยังดอกไปแววไปเอาเกอร์มาให้น้องได้ลูก
เอ๊ะ แล้วนั่นมันหอยยังนะ
บ่มีอีหยังดอกจ้าไปเอาเกิบมาเมียเร็วไปเอาเกิบมาเอาแปรงขัดมาน้ำ
หนูพลอย บ้านเฮานี่ก็พออยู่พอกิน ลูกเฮาก็ให้ทรงเหรียญ ฝากเจ้าดูแลให้ดีเด้อ
โอ้ยบ่ต้องเป็นห่วงเด้อแววลูกเจ้าหั่นค่อยกะหักมันคือกิ๊กลูกเห่าหั่นนะไอ้บ่ต้องห่วงเด้อจ้า
อีพ่ออีแม่ โรงเรียนกำลังสิเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี หนูยังบ่มีเงินไปจ่ายค่าอาหารค่ากิจกรรมเลย
โอ้ยบ่เป็นอย่างดอกลูกไอเดดลูกอีไปเข้าค่ายจัดการให้เรียบร้อยได้เด้อ
ได้เท่าได้ล่ะลูก
ค่าอาหาร1,200ค่ารถก็800รวมกับค่าอุปกรณ์แล้วก็3,000นะพ่อ
โห เข้าค่ายอีหยังกันเนี่ย มันคือแพงแท้
โอ้ยไอเดดเดี๋ยวนี้อย่างมันก็แพงเบิดหนะขี้ทีให้อย่างลูกเฮานะมันไปเรียนหนังสือก็ดีละ
กระถามเบิงซื่อๆเอาอันนี้ของกิ๊ก 3,000แม่นบ่แล้วนี่ของแววอีก 3,000 เดี๋ยวอายไปธกสกันเด้อ บายบายจังเหมือฝากเบิงลูกเบิงเต้าได้เด้อ
จ้าจ้าได้จ้า
ขอบคุณจ้ะพ่อ
ตั้งใจเรียนนะ เอ แล้วแต่งเนื้อแต่งตัวอีหยังเนี่ย ให้มันเรียบร้อยได้ลูก แล้วอย่าไปทะเลทลายได้เด้อ
จ้ะ
รองเท้าได้แล้วจ้า
วะกระใส่ให้น้องได้เป็นอย่างละมึงนะ
จ้าจ้า
เอากิ๊กเงินค่ากิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ3,000เนี่ยเอาเก็บดีๆเด้อลูกถ้าเกิดว่าบ่พอเนี่ยก็มาบอกแม่เด้อแม่สิไปขอพ่อให้
จ้า
แล้วหนูล่ะจ๊ะแม่
เงินอย่างของมึงอีกล่ะ
หนูก็เข้าค่ายเหมือนกันจ้ะแม่
อีแหววมึงเอาเงินตีมึงสิเอายากได้เงินไปเข้าค่ายตีแค่มึงกินอยู่กับกูซุมื้อนี้มึงรู้บ่กูเบิดไปห่อใดค่ากินค่าอยู่ค่าเสื้อผ้าอาหารค่าน้ำค่าไฟมึงอยากได้เงินตีอยากได้ตีอีแหววมึงอยากได้เงินตี
โอ๊ยหนูเจ็บแม่
มื้อนี้มึงบ่ต้องไปโรงเรียนดอกเฮ็ดงานบ้านถูบ้านตักน้ำหดน้ำผักแล้วก็ไปให้ไปนามึงอีเรียนไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวมึงก็มีผัวโง่ซะมึงเนี้ยไปเรียนก็ซ้ำนั่นล่ะอารมณ์เสียไปเล่นไพ่ดีกว่า
แวว แววลูกแม่ ไอเดด ไอเดด
แม่นไผ มีหยังคะ ป๊า ป๊ามาหาไข่คะป๊า
แวว แววจำแม่บ่ได้ติลูก
แม่ เอ๊ะ แม่ไข่คะ ป๊า เออ ป๊ามาหาไข่เหรอคะ
แม่เอง แม่หมุกเนี่ย
แม่ แม่ แม่มุก แม่
แม่ผิดเอง
แม่มายังไง
เป็นคนบ่ดี แม่ <coughs> แม่ขอโทษ
หนูพลอย กิ๊ก พ่อกลับมาแล้ว หนูพลอย
พ่อ พ่อจ๋า แม่กลับมาแล้วพ่อ แม่มุกกลับมาแล้ว
ไอ เดช มุกขอโทษ มุกขอโทษ ที่ผิดคำสาบาน กับ พี่ ต่อหลวงพ่อวัดตาล <coughs> บัดนี้ คำสาบาน ที่มุกให้ไว้กับหลวงพ่อ มันมาสนองมุกแล้ว
แม่ แม่ต้องบ่เป็นหยัง
กรรมดีเทิงใหญ่น้อยคอยทำไว้ ให้ลังโหม เป็นพลังดลให้เจ้าได้ไปดีมีสุขยิ่ง สู่สวรรค์คิงนิ้งวิมานฟ้าบ่อนสำบาย